pizza sao, nhà lua ý pizza thái <laughs> pizza thái, sao no, pizza thái sao thai ý sao thai ý sao thai lúc sao thai ý sao thai ý gì, thai ý nhớ, thai ý sao thai ý sao nó có sao thai ý sao thai ý sao thai ý

Món mò luôn tên mò đi nằm mò nè nằm mò đi nào để chui xưa ô đi có xả có tuổi nó luôn nó xưa Nhé nhẹ nhẹ nha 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 canh nha thầu nha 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 nó nha nha mua nha nha nha

เขียนหลนเลยพูดีกทีอกทีอีกทีไปเร็ไวไปเดี๋ยวจะขอมาเกิดทุกอย่าง <laughs> แม่เปลี่ยนอะเปลี่ยนไหนว

แข็งจังเราไม่ไปไม่มีน้ำร้อนะเดียวนิดนึงนะเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวค่อยออกไม่เป็นเดี่ยวใส่แชงกิ้งเฉยเหรอใช่กระตุกอันนี้ไม่ได้กินหรอกเค้กไอติมไอศซครีมเรามาเอาแหงือเดี๋ยวเค้กครีมส่วนเค้กไอศ์ครีมตี ไอูอ่นเอียงเนี่ยนี่ชัดเจนมากเอีรงอีงไปชัดไหมันเอียงเอียงเอียงเอียดเอียงรอบสองเค้งมันเลวว่ะเลวจะดราม่ากันเพุกวันนี้แหละไม่เลวจะไหนได่จะน่นอ อ้าวตีอม well, oh. ้าวเอียงตีเอียงแวเอียโ่วนเยอะจังเยกินกับพี่ไปจำปีที่เราได้พตักเฮตัเยอะมากคนอื่นได้้อยเย็นกินเยอะไงี้เดีะยวเขีเอาเอาดีๆ ไม่เงี้ยตาหรือเงี้ยเข้าอีมเนาะมันต่เย็นมันเย็นน่ะอาดเ้าสข้อสนอนนอนตอตอไงแม่เทำเองทำเค้กเองด้วยเเป็นได้ทำค่ะเอาใปมะคคุคๆๆๆใส่น้ำเช่แข็งออกมา

เดือนไหวะโอ้แม่เซ็นว่าปีใหม่เลยโอ้แล้วเราไปแผนเลยโอเคโอ้ยกินอะไรเนี่ยกินโรเทียนมาเทียนเนี่ยมาเทียนไข่เทียนไข่เป็นยัง